ทั้งย้อมเคมีสารพัดแชมพูบางทีนอนไม่ได้แสบไปหมดเลยฮะ สวัสดีครับ ผมชื่อท็อปนะครับ เป็นพนักงานบริษัทตอนทำงานนะครับ ผมรู้สึกเครียดเรื่องผมหงอกมากเลยครับ ก็ในเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันที่ทำงานด้วยกันนะครับ มีผมอยู่คนเดียวเนี่ยที่เป็นผมหงอก มันจะเป็นผมหงอกเส้นสั้นๆนะครับ ก็เลยต้องไปหาวิธีการปกปิดผมหงอกเนี่ย ทั้งย้อมเคมี ทั้งสารพัดแชมพูอะครับเอามาใช้ยิ่งเคมีนี่หนักเลยครับ หนังหัวเนี่ยแสบไปหมดเลยฮะ พอย้อมแล้วครับผมหงอกก็กลับมาขึ้นใหม่อีก ผมมองว่ามันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะครับ จนผมได้มาคุยกับพี่ที่ทำงานขอแนะนำตัวนี้ครับ My Organic Hair Tonic เขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูตัวเซลล์ผมจากผมขาวผมหงอกเนี่ยครับให้ค่อยๆฟื้นฟูเป็นผมที่ดำขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ผมได้ใช้เป็นขวดที่สองแล้วนะครับที่เห็นได้เปลี่ยนแปลงมากเลยก็คือผมหงอกเนี่ยเริ่มน้อยลง แล้วก็เริ่มมีความดำมากยิ่งขึ้นนะครับผมรู้สึกแบบ happy มากครับรู้สึกมีความสุขมากเลยหากคุณที่กำลังมีปัญหาเดียวกับผมอยู่นะครับเรื่องผมหงอกผมขาวเนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลยครับ My Organic มันช่วยได้จริงๆนะครับลองเลยครับ